เฮ้ยหนังสืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหนังสือเสียงที่เพิ่งได้มา
เฮ้ยหนังสือเสียงมันทำยังไงอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่เราอธิบายให้ฟังนะ ก็คือว่า
หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงหัวข้ออาหารเป็นหลัก เช่น อาหารคืออะไร อาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง แนวทางการออกกำลังกาย เป็นต้น หนังสือเสียงเล่มนี้ยังมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มหยุดเล่น และสามารถเลือกฟังหัวข้อที่เราต้องการที่จะฟังก่อนได้อีกด้วย
อุ๊ยทำไมวันนี้ร้อนจัง
นี่งั้นก็ต้องลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดู
อ้าวแล้วถ้าเราขี้เกียจอ่านล่ะ
ก็ยังมินนี่
นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างหนังสือนิทานของกลุ่มเรานะคะ นี่เป็นคร่าวๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหนังสือเสียงนะคะสำหรับคนพิการทางสายตานะคะ ก็ถ้าอยากดูตัวเต็มได้ก็สามารถไปดูได้ที่ตึกวิศวกรรม ห้องธุรการหน้าภาควิชานะคะ
ไปไหนกันอะ
ไปเกาะพีพี ไปหาดชะอำ
ไปเกาะล้าน
ไปหัวหิน
ไปอ่าวมายา ที่จะไปกันอะรู้ไหมว่าที่ไหน
รู้สิ
อ่าวมาหยาอยู่กระบี่ รู้ได้ไงอะ ก็นี่ไง
และนี่คือสมุดให้ความรู้เกี่ยวกับผลกระทบทางลบต่อระบบนิเวศทางทะเล การอนุรักษ์สัตว์ทะเลและชายฝั่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากแท่นขุดเจาะน้ำมันทางทะเล ซึ่งจะนำความรู้จากสมุดเล่มนี้มาใช้เล่นบอร์ดเกม ไอ ซี ยู
นอกจากนี้เรายังมีหนังสือเสียงสำหรับผู้ที่ต้องการรับรู้เนื้อหาของหนังสือผ่านทางการฟัง โดยมีทั้งหมด หก บท เช่นเดียวกับหนังสือเล่มเล็ก ไอ ซี ยู
กินเหลือได้ยังไงมันเป็น food waste นะ
ก็มันอิ่มดี food waste คืออะไรหรอ
ไม่รู้ใช่ไหมว่า food waste คืออะไร ลองเอาอันนี้ไปอ่านสิ
มันคืออะไรหรอ
มันคือหนังสือเสียงน่ะ
มันคือหนังสือเสียง ทำเพื่อตอบสนองและส่งเสริมการแก้ปัญหาฟู้ดเวสต์ตามเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG ในหัวข้อที่ สอง ยุติความหิวโหย และรวบรวมองค์ความรู้ให้แก่บุคคลทั่วไป และบุคคลที่บกพร่องทางสายตา และเพื่อกระตุ้นการทำงานเป็นทีมของนักศึกษาในวิชาพลเมืองตื่นรู้
คือ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ เพื่อทำให้โลก
สอง ผลเสียของการกินมาก การกินมากเกินไป หมายถึง
สาม ผลเสียของการกินน้อย
คุณรู้หรือไม่คะว่าการที่คุณทิ้งขยะไม่ถูกมันสร้างผลกระทบอะไรกับโลกของเราบ้าง
ไม่รู้ว่าก็ทิ้งทิ้งไปเถอะเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ที่เดียวกันน่ะ
ถ้าคุณไม่รู้ คุณต้องไปศึกษาตอนนี้เลยค่ะ
เราก็จะมาดูหนังสืออันนี้นะครับ อันนี้เป็นหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะว่าทำไมเราถึงต้องแยกขยะ ขยะคืออะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ข้างในก็จะมีเป็น เอ่อหัวข้อต่างๆ ก็มีหัวข้อแรกคือขยะคืออะไร สอง ประเภทของขยะ สาม เหตุที่ควรแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง สี่ ประเภทของขยะพลาสติก ห้า ผลกระทบของการไม่แยกขยะ แล้วก็หกก็คือประโยชน์จากการแยกขยะนะครับ โดยหนังสือนี้ก็จะเป็นหนังสือเสียงนะครับ โดยมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็เล่นหยุดครับ ก็ใครที่เอ่ออยากได้ความรู้เกี่ยวกับขยะก็สามารถมาดูหนังสือเล่มนี้ได้นะครับ